ฝึกเล่นตามโปร Lesley sniper มรณะ top หนึ่ง global
One shot, one kill.
โดยในวันนี้นะผมเราจะมาเจาะลึกวิธีการเล่น Lesley Top หนึ่ง Global นั่นเอง เราจะมาดูกันว่าเขามีวิธีการเล่นออกของหรือว่า teamfight ยังไงกันบ้างนะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมเตรียมขนมกับเป๊ปซี่ให้พร้อม กดไลค์คลิปนี้แล้วไปดูกันเลย และนี่ก็คือโปรไฟล์ในเกมของ Lesley No หนึ่งนะครับผม อัตราการชนะก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผม ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีอัตราการชนะสูงมากเลยนะผมสำหรับ Lesley ตัวนี้ และชื่อของเขาคือบรานสไนเปอร์งาวีนะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ ถ้าใครอยากเข้าไปติดตามก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมในเกมนั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับผม แล้วมาดูในส่วนของ Emblem กันบ้างนะผม Emblem จะเป็น Emblem นักสู้นะอันนี้ จะได้ดูดเลือดนะผม การโจมตีแบบปรับได้แล้วก็พลังป้องกันแบบไฮบริดนะครับผม ส่วน stat เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ Emblem ด้วยนะครับผม และ Emblem ที่นำมาใช้นั่นก็คือมนุษย์ยูนะครับผม เพิ่มอัตราคี ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหายคี ห้าเปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับ marksman ที่ต้องการอัตราคีหรือว่าความเสียหายคีนั่นเองครับผม ส่วนอันที่สองครับผมก็จะเป็นเจ้าแห่งอาวุธนะ อันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังเวทนะผม แปดเปอร์เซ็นต์จากไอเทม Emblem แล้วก็ skill นั่นเองครับผม ส่วนอันสุดท้ายครับผมโหมโรงมนุษย์ยูสร้างความเสียหายมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะผมจาก เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย สาม ครั้งภายใน ห้า วิ และเผาทำ damage เพิ่มตามจำนวนเลเวลด้วยนะครับผม และ spell ที่ใช้นั่นก็คือ Flicker ครับผม หลังจากที่ใช้เนี่ยก็จะได้พลังป้องกันเวทแล้วก็กายภาพ ห้า หน่วยนะครับผมบวกหนึ่งตามจำนวนเลเวลที่เราได้ครับผม อยู่ได้นาน หนึ่ง วินั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Emblem แล้วก็ spell นะ ตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม โดยเกมนี้นะครับผม marksman ของเราเนี่ยจะเจอกับแกนเจอร์นะครับผมแล้วก็แลนสล็อตนาน่าชูรวมถึงอาไคนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่มีตัวล้วงถึง สาม ตัวด้วยกัน เรามาดูกันว่า Lesley top หนึ่ง global ของเราเนี่ยจะเล่นยังไงนะครับผม เริ่มเกมมานะผม Lesley ก็กดเกนเจอร์ต้นเกมเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าเกนเจอร์เนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะผมกับ Lesley ต้นเกม มาดูไอเทมต้นเกมชิ้นแรกกันบ้างครับผม ออกเป็นรองเท้านักรบนะอันนี้เพิ่มพลังป้องกันการโจมตีปกตินะผมสามารถ stack ได้ถึง ยี่สิบ แต้มเลย เอาง่ายๆคือตั้งใจออกมากดเกนเจอร์ให้ยับนะผมเกมนี้ ต้นเกมยิงแรงกว่านะครับผมอันนี้กดจำป้อมเลยไหมเกนเจอร์โดนไปแบบ damage อย่างแรงครับผมดูช็อตนี้นี่อันนี้ยิง passive หนึ่งเม็ดแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง หนึ่งเม็ดครับผม บอกเลยว่าเกนเจอร์อยู่ไม่ได้นะผมเจอ damage ขนาดนี้ ดูอีกทีครับผมปากไปปากไปโอ้โหสองเม็ดโอ้โหครึ่งหลอดไปแล้วครับผม ดูเม็ดนี้นี่ไงโอ้โหกดดันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะผมสำหรับ Lesley มาดูจังหวะนี้นะผมดูเหมือนว่าเกนเจอร์เนี่ยจะเรียกเพื่อนมานะผมแต่ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันครับผมจังหวะนี้แพนด้าโดดเข้ามาโดนโอ้โหแตกเลยนะผมไม่รอดนะผมบานาน่าว่าไงนาน่าไม่ใช่บานาน่านาน่าคิดว่ายังไงครับผมจะเข้ามาแต่ว่าโจนจูชินยกเข้ามาโดนสองไปเข้าที่เบ้าหน้าผมโอ้โหอย่างแรงเกนเจอร์บอกกูจะอยู่ยังไงนะ แรงขนาดนี้อยู่ไม่ได้นะผมแต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนว่าปากิโตจะเข้ามาเอาครับผมเรียบร้อยโดน solo kill จากปากิโตไปเฮ้ยเอาจัดเลยว่าเกนเจอร์โดนถล่มยับครับผมบอกเลยไม่ได้เกิดนะมาดูไอเทมชิ้นที่สองกันบ้างครับผมก็จะเป็นนักรบวิปลาสในนี้เป็นไอเทมที่เพิ่มอัตราการ critical แล้วก็ความเสียหาย critical นั่นเองบอกเลยว่ายิงตัวขาดแน่นอนนะผมใครโดนไปแต่ดูจังหวะนี้ครับเหมือนว่าชูจะเข้ามาลอง damage หรือเปล่าเอาไปหนึ่งเม็ดเจ็ดร้อยสิบครับผมจังหวะนี้ยังไงเช็คพุ่มไหมจะเช็คพุ่มไหมครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะวิ่งเข้ากลางเหมือนจะไป gank หรือเปล่าแต่ว่าชูกระโดดมาครับผมเตะ ulti ยัดเข้าที่เบ้าหน้าเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหโดนเกนเจอร์ปิดไป ฝั่งนี้ก็มีมวยเหมือนกันนะผมแต่ว่าโดนดักเก็บไปก่อนจากชูนั่นเองหลังจากที่เลสลี่เกิดมาครับผมก็มาเอาป้อมเหมือนเดิมเนี่ยนี่ใกล้แตกแล้วผมปาบให้ปาบสองเม็ดโอ้โหอย่างแรงนะผม ตัดมาครับผมตรงกลางดูเหมือนว่าจะมีประเด็นกับบูหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ใครเดินเข้ามาครับผมปาด ulti ยกใครไปไม่รู้นะผมแต่จังหวะนี้โดนลากกระชากคอฟรีโอ้โหได้มาอย่างแรงหลังจากที่ป่วนป่าเขาแล้วก็เขามาป่วนป่าคืนนะผมอย่างนี้แลนสล็อตจะมาเอาบูแต่ว่าโดนหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ ulti ซูมเข้าหน้าครับผมเม็ดเดียวจอดอ่ะโอ้โห มาดูไอเทมชิ้นที่สามกันบ้างครับผมปืนทำลายล้างนะเพิ่มความเร็วในการยิงเพิ่มอัตราการเจาะเกราะแล้วก็เพิ่มระยะการยิงด้วยนะครับผมเป็นไอเทมที่เหมาะกับเลสลี่มากเพราะว่าเลสลี่เนี่ยต้องการระยะการยิงที่ไกลนะครับผมยิ่งไกลยิ่งดีศัตรูจะได้เข้าไม่ถึงตัวเรานั่นเองมาดูจังหวะนี้กันบ้างครับผมเพื่อนบอกติ๊กเอาหลอดนะอ่าเหมือนจะมีประเด็นที่หลอดหรือเปล่านะผมมาทีมนั้นก็มารวมกันที่หลอดเหมือนกันนะผมกับวินิเวียโดนยกไปสองหูยกสวยมากครับผมจังหวะนี้ฟรีเลยครับผมเลสลี่ของเราอ้อมหลังมาแล้วครับผมอ้าวเจอเกนเจครับผมว่าไงยิงพาสไปเม็ดหนึ่งก็ตามด้วย skill หนึ่งเม็ดหนึ่งครับโบโบโอ้โหแตกเลยหลังจากชนะ fight หน้าหลอดไปก็ได้หลอดครับผมจังหวะนี้ไหลต่อมากลางครับผมเจอแลนสล็อตครับผมโดนไหมจังหวะนี้เป้งหนึ่งเม็ดครับผมพันสองแต่ว่าใครเข้ามาลึกครับผมโดนเหมือนกันพันสองแตกเลยครับผมแต่วันนี้บานาน่ายังไงไม่ใช่บานาน่าโอ้โหโดนซูมไป ulti ยัดหน้าไปอีกแตกเลยโห damage อย่างแรงครับผมจังหวะนี้ชูกะว่าจะเข้ามาเก็บเลสลี่นะผมแต่ว่าเลสลี่กด skill หนึ่งสวนกลับครับผมโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งยิงเป็นแตกครับผมตัวบางจัดเลยตัวจะเข้ามาล้วงมาดูไอเทมกันบ้างนะผมชิ้นที่สามเนี่ยออกเป็นเงาทะเลข้างนะครับผมอันนี้จะบวกพลังโจมตี แปดสิบ แล้วก็ความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดอัตราการฟื้นฟูเลือดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงลดเกราะด้วยนะเอฟเฟกต์เสริมก็คือถ้าใครเลือดเยอะกว่าเราเนี่ยจะยิงแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจังหวะนี้ครับผมหลอดดูเหมือนว่าจะไหลเข้าป้อมแล้วนะจังหวะนี้โอ้โหยิงอย่างแรงดูดิโอ้ใครเข้ามานี่แบบได้ damage แบบทั่วถึงเห็นเปล่าโอ้โห เม็ดเดียวจอดนะครับผมเลสลี่โดนตัวบางๆเข้าไปนี่ร้องทุกคนนะดูดิขนาดอาไคยังไม่ไหวอ่ะพันสี่นะผมยิงตอนนี้ยิงเป็น true damage นะผมดูเหมือนว่าชูจะเข้ามาลงเวกซาน่านะผมยิงไปเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดครับผมโอ้โหล่วงเลยชูโดนสามเม็ดนะผมเกนเจอร์ว่าไงโดนซูมครับผมต่อยหนึ่งสองสามสี่เม็ดแตกอีกแล้วครับผมโดน ulti ยัดเข้าเบ้าหน้าไปเกนเจอร์ก็ไม่ไหวนะจังหวะนี้แบกไม่ได้ครับผมได้ป้อมกลางมาอย่างง่ายเลยนะผมจังหวะนี้แต่ว่าแลนสล็อตดูเหมือนจะเคลียร์ creep ด้วยครับผมออกไปได้หรือเปล่ากวินเวียจับจังหวะนี้ยกเข้ามาเลสลี่ฟรีอีสปอร์ตแดกไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะโดนอาไคหมุนครับผมแต่ว่าเลสลี่ flicker ออกมาครับผมรอดตัวไปมาดูจังหวะนี้ครับผมเหมือนจะมีประเด็นที่กลางนะผมยิงเข้าหน้าแลนสล็อตสองเม็ดโอ้โหเกินครึ่งหลอดนะผมจังหวะนี้ยังไงครับผมเดินโซนให้กับเพื่อนเลยครับผมอาไคโดนไหมจะเข้ามาหรือเปล่านะผมแต่ว่าชูจังหวะนี้เตะโดนครับผมแต่ว่าดูเหมือนว่าจะโดนสวนคืนนะเรียบร้อยไปครับผมแลนสล็อตเคลียร์ creep ไปแต่ว่าเลสลี่เข้ามากะจะเอาแผงหลังครับผมจังหวะนี้ยิงไปเม็ดหนึ่งยิงไปอีกสองเม็ดแล้วก็ซูมตัดไปอีกแต่ว่าโดน ulti ครับผมของกะอาไคปั่นเข้าดาวอครับผมแต่จังหวะนี้ไม่มี damage เสริมมาครับผมเกนเจอร์ตามไม่ทันนั่นเองฮะโอ้โหได้ไปอย่างแรงครับผมไม่มีใครกล้า fight หน้าเลสลี่เลยนะครับผมจะปิดบ้านเลยหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ยิงป้อมไปครับผมป้าบป้าบโอ้โหโดนแล้วครับผมจังหวะนี้เกนเจอร์มาปาด ulti ใส่แต่ว่านาน่าก็ยังแรงอยู่นะผมประมาทไม่ได้นะผม mage ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนว่าจะโยกกลับมาเอาหลอดนะครับผมมาดูไอเทมชิ้นที่ ห้า กันบ้างครับผมใบมีดแห่งความสิ้นหวังเพิ่มโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบ นะผมบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการวิ่งแล้วก็เอฟเฟกต์เสริมเนี่ยถ้าเลือดศัตรูต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะบวกพลังโจมตีให้กับเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินั่นเองครับผมหลังจากที่ได้หลอดมาก็ปล่อยมาเลนกลางครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับผมแลนสล็อตเข้ามาเคลียร์ creep นะผมอย่าง flicker ยิงครับผมจังหวะนี้โดนใครไม่รู้ครับผมโอ้โหโดนเกนเจอร์ครับผมแต่ว่าอาไคครับผมเปิด ulti ดันเลสลี่ครับผมหวังจะให้เข้าบ่อหรือเปล่าครับผมอย่างวันนี้เลสลี่ยิงครับผมสาวสาวยิงครับผมโอ้โหโดนไปโอ้โหอย่างแรงจังหวะนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ครับผมยิงครับผมยิงครับผมเรียบร้อยยิงป้อมแตกไปแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โหสุดจัดครับผมไม่มีใครกล้าเล่นเลยยิงไปสิบหกตัวผมแตกไปหนึ่ง assist ไปห้าครับผมสำหรับเลสลี่ top หนึ่ง global นะครับผมเป็นยังไงบ้างผมชอบหรือเปล่าสไตล์การเล่นของ top หนึ่ง global Lesley นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในเกมเขาได้เลยนะครับผมแต่ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าอยากเล่นตามตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม